สวัสดีครับทุกท่านครับ คลิปนี้พาทุกท่านไปพรีวิวความพร้อมของลิเวอร์พูลครับ ค่ำคืนนี้ตีสาม สามนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ลงศึกคาราบาวครับ รอบรองชนะเลิศ นัดที่สองครับ นัดตัดสินแล้ว ซึ่งนัดแรกเนี่ยลิเวอร์พูลบุกไปแพ้ท็อตแนมสเปอร์มา หนึ่งประตูต่อศูนย์เพราะฉะนั้นคืนนี้เล่นที่แอนฟิลด์เงื่อนไขง่ายๆครับ ชนะด้วยผลต่างเกิน หนึ่ง ประตูขึ้นไป ก็คือ สองศูนย์ สามหนึ่ง สี่สอง ทำนองนี้ครับ ก็จะเข้าชิงชนะเลิศไปเจอกับนิวคาสเซิลเมื่อคืนนี้นิวคาสเซิลชนะอาร์เซนอล สองศูนย์ รวม สอง นัดชนะ สี่ศูนย์ เพราะนั้นเกมนี้สำคัญนะครับ แชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลถ้าต้องการป้องกันแชมป์เกมนี้ต้องชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ให้ได้ เดี๋ยวมาดูความพร้อมของค่ำคืนนี้กันหน่อยว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ อาร์เนอ สล็อตก็ยืนยันครับว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาหรือท่านรองเนี่ยนะครับ หมดสิทธิ์ หมดสิทธิ์นะครับในเกมค่ำคืนนี้หลังจากบาดเจ็บต้นขาโดนเปลี่ยนออกระหว่างเกมที่บุกชนะบอร์นมัธได้ สองศูนย์ เอฟเอคัพก็น่าจะพักด้วย ลุ้น comeback อีกทีหนึ่งคือเกมเจอกับเอเวอร์ตันนะเพราะฉะนั้นก็จะมีคอนเนอร์แบรดลีย์หรือจะใช้โจโกเมสลงเล่นแทนในตำแหน่งของเทรนต์ในตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยนะครับเพราะว่าโจโกเมสเองก็หายจากอาการบาดเจ็บมาแล้วนะครับ เกมแรกเนี่ยใช้อลิสันเบเกอร์เป็นผู้รักษาประตูเกมนี้มีโอกาสที่ จะเฝ้าเสาต่อปกติจะเป็นเคเลเฮอร์แหละ เพราะตอนแรกเนี่ยอาร์เนสล็อตบอกว่าอาจจะ ห้าสิบห้าสิบ เหมือนกันว่าจะเป็นอลิสันเบเกอร์หรือ คิวินเคเลเฮอร์นะฮะ ที่เหลือพร้อมลงทุกตำแหน่ง พร้อมหมดทุกตำแหน่งครับ ไม่ว่าจะเป็นเคอร์ติสโจนดิโอโกโชต้าก็กลับมาแล้วนะฮะ เอ่อที่เหลือแบ็กซ้ายลุ้นเอาซิมิคาสหรือโรเบอร์สัน อ่าเฟอร์จิลฟานไดโมซาร่ากักโปดิอาร์ต กลับมาหมดเลยกาเฟนแบกแมคคริสเตอร์กลับมาหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการจัดทัพค่ำคืนนี้ของดิแอนฟิล สองแบบครับ ส่วนตัวมองว่ายังไงก็น่าจะเป็นชุดใหญ่ที่สุดแหละวันนี้ แล้วค่อยไป rotation วันอาทิตย์ อ้าวแบบแรกครับ ผู้รักษาประตูอลิสันเบเกอร์ แผงหลังแบ็คขวาคอนเนอร์แบรดลีย์แบ็คซ้ายแอนดรูโรเบอร์สันเซนเตอร์เวอร์จิลฟานไดกับอิบราฮิมาโคนาเต้แดนกลางรันกาเฟนแบกอลิซิสแมคคาลิสเตอร์ แล้วก็โดมินิกโซโบสไลตัวรุกโมซาร่าโคดี้กักโป แล้วก็หลุยส์ดีอาร์สอีกหนึ่งแบบครับ เปลี่ยนผู้รักษาประตูเป็นคิวินเคเลเฮอร์ เปลี่ยนแบ็กซ้ายเป็นคอสตัสซิมิคาส เปลี่ยนมิดฟิลด์หนึ่งคนเป็นเคอร์ติสโจนส์ แล้วก็หน้าเป้าเลือกใช้เดียโกโชตาแทนอ่าก็ลุ้นเอาว่าค่ำคืนนี้ จะจัดทัพแบบไหน ส่วนตัวผมมองว่า น่าจะเหมือนเกมเจอบอร์นมัธ ก็คือเปลี่ยนแค่แบ็คขวา เทรนที่เจ็บก็เป็นแบดลี่ลงเล่นแทน ที่เหลือก็มองว่าเป็นชุดเดิมอะนะครับเชื่อว่าเกมนี้อาร์เน สล็อตก็ ดูจากบทสัมภาษณ์ก็เน้นอะ ต้องการที่จะพาทีมเข้าชิงชนะเลิศให้ได้นะครับ อ่านี่คือ สิบเอ็ด ตัวจริงที่เขาคาดการณ์เนาะส่วนอาร์เน สล็อตเมื่อวานนี้แกก็บอกอยู่นะประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการที่ไม่เสริมทัพในช่วงตลาดหน้าหนาวนะครับ ตลาดหน้าหนาวนี่อาร์เน สล็อตก็บอกว่ามันมีทีมที่ดีอยู่แล้วนะฮะดีมากอยู่แล้วด้วยและหากดูตารางคะแนนนักเตะของเราก็แสดงให้เห็นแล้วว่าความไว้วางใจที่เรามีต่อพวกเขานั้นถูกต้องแล้วในขณะนี้ผมกำลังเราไม่มีปัญหาใดๆตอนนี้นอกจากเทรนด์แล้วทุกคนก็พร้อมลงสนามอ่าแล้วก็มีความสุขกับทีมเราที่มีอยู่อ่านี่ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับของนาแอนช์พอสเตโตโกครับ ยังไม่มีโค้ชเซนเตอร์แบ็กอย่างคริสเตียนโรเมโรมิกกี้ฟันเดอร์เฟนที่เจ็บอยู่นะครับ เกมคืนนี้จะขาดนักเตะชุดใหญ่ถึง เก้า คน ไม่ว่าจะเป็นเดสตินีอูโดกี้กูมิโลวิคาริโอเบรนนันจอห์นสันวิลสันโอโดแบร์ติโมแวร์เนอร์ดูมิกโซรันกี้รวมถึงราดูดรากูชินที่ ปิดซีซั่นก่อนเพื่อนเลยนะครับไหนจะมีเปโดโปโรแบ็คขวาที่เริ่มล้าจากการกำศึกต่อเนื่อง โดยเหตุนี้ครับจึงอาจจะต้องใช้ เควินดันโซที่เพิ่งยืมตัวจากลองสประเดิมลงเล่นเซนเตอร์เกมแรกนะครับ แล้วก็จะมีอาชิเกรนะอีกคนหนึ่งที่อาจจะหมุนเวียนกันไปปาปซาลูคัสเบิร์กวาลอาจจะออกสตาร์ตตัวจริงนะครับมาติสเตลกองหน้าดาวรุ่งของบาเยิร์นที่เพิ่งจะเซ็นยืมมาเนี่ยก็มีโอกาสลงเหมือนกันในค่ำคืนนี้แต่การจัดทัพแน่นอนครับนาแอนส์เน้นแน่นอนผู้รักษาประตู อันโตนินคินสกี้ครับแผงหลังเจสเปนอาชีเกรเควินดันโซเบนเดวิสครับแดนกลางโรดิโกเบนตันโกปาป ซา อ่าลูคัสเบิร์กวาลครับตัวรุกเดยันครูเซฟสกี้ริชาร์ดิสันแล้วก็ซนฮึงมิน ผู้ตัดสินในวันนี้ก็คือเครกพอลสันครับ เป็นครั้งแรกที่เขาตัดสินลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้มีผู้ช่วยคือไซมอนเบนเนตแล้วก็แดเนียลโรบาทานครับผู้ตัดสินที่สี่ก็คือ เดรนบอลแล้วก็มีไมเคิลจอร์สบิลลี่เป็นผู้ตัดสินห้อง วี เอ อาร์ นะครับแล้วก็มีเจมส์แมนวาริงเป็นผู้ช่วยห้อง วี เอ อาร์ ครับ มาดูข้อมูลที่น่าสนใจก่อนเกมกันหน่อยครับ ลิเวอร์พูล หลายท่านทราบเป็นอย่างดีนัดแรกไปแพ้มา หนึ่งศูนย์ ทีนี้การพลิกสถานการณ์ของลิเวอร์พูลเข้าชิงชนะเลิศหลังจากแพ้นัดแรกเป็นอย่างไรบ้าง คือก่อนหน้านี้มีอยู่ ห้า ฤดูกาลที่ลิเวอร์พูลแพ้นัดแรกในรอบรองชนะเลิศของลีกคัพ ก็คือคาราบาวคัพปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็มีสองครั้งที่พวกเขาแก้ตัวจนผ่านเข้ารอบต่อไปได้นั่นก็คือฤดูกาล สองพัน สองพันหนึ่ง ที่ออกไปแพ้คริสตัลพาเลซมาก่อน หนึ่งต่อสอง แต่กลับมาชนะที่แอนฟิลด์ได้ ห้าศูนย์ อีกหนึ่งครั้ง ก็คือฤดูกาล สองพันสอง สองพันสาม ที่พ่ายแพ้ให้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อสอง แล้วก็ กลับมาชนะที่แอนฟิลด์ได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ สองนัดรวมกันเสมอ สองสอง แล้วก็ชนะ สามสอง ครับ ยิงเพิ่มได้อีกหนึ่งลูกช่วงต่อเวลาพิเศษ ทั้งนี้ลิเวอร์พูลยังได้แชมป์ไปครองในในบั้นปลายในสองฤดูกาลที่ว่านั้นด้วยครับ โดยฤดูกาล สองพัน สองพันหนึ่ง เนี่ย ชนะเบอร์มิงแฮมซิตี้ในช่วงจุดโทษครับ หลังเสมอ หนึ่งหนึ่ง ในช่วง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีฤดูกาล สองพันสอง สองพันสาม ชนะแมนยูไนเต็ด สองศูนย์ นะครับ อีกสามครั้ง ที่ว่าเนี่ย ไม่ผ่านนะครับ เออลิเวอร์พูลแพ้ไปก่อนนัดแรกและสุดท้ายไม่สำเร็จเนี่ยฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับ ไปแพ้ฟอเรสต์ หนึ่งศูนย์ แล้วก็กลับมาได้ที่แอนฟิลด์เสมอ หนึ่งหนึ่ง ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ครับ ไปแพ้ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ แล้วก็กลับมาเล่นที่แอนฟิลด์เสมอ สองสอง แล้วก็ฤดูกาล สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ที่ออกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันแพ้ หนึ่งศูนย์ แล้วก็กลับมาพังคาบ้านด้วยสกอร์เดิมคือ หนึ่งศูนย์ ครับ ลิเวอร์พูลนี่เล่นรอบรองชนะเลิศมาแล้ว ยี่สิบ ครั้ง และก็มีครั้งเดียวที่แพ้ในรอบตัดเชือกทั้งสองนัด อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือการแพ้เซาท์แฮมป์ตันนะครับ หลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็ผ่านเข้าชิงจากการเข้ารอบตัดเชือก หก ครั้งติดต่อกัน ลิเวอร์พูลไม่แพ้ ใน เก้า เกมหลังสุดในถ้วยนี้ถ้าเล่นในแอนฟิลด์ครับก็คือชนะ สี่ แล้วก็เสมอไป ห้า สถิติของสเปอร์มาเยือนที่แอนฟิลด์ ก็ดูเหมือนแพ้ทางกันแรงเหมือนกัน สิบสี่ เกมหลังสุดลิเวอร์พูลชนะได้ สิบ เสมอ สี่ ไม่แพ้เลย ถ้าย้อนไปไกลกว่านั้น ยี่สิบเจ็ด นัดหลังสุดทุกรายการ สเปอร์ชนะได้แค่เกมเดียวคือฤดูกาล สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด ชนะไป สองศูนย์ นะครับ ส่วนตัวมองว่าอย่างไรมองว่าไม่ง่ายนะ จริงๆการเจอสเปอร์สเปอร์เขาเน้นอยู่แล้วครับ นี่คือถ้วยที่ เขาใกล้เคียงที่สุดแล้วในการที่จะลุ้นแชมป์นะครับสเปอร์เขามาเพื่อเสมอแน่นอน <laughs> นัดแรกชนะมาแต่สเปอร์เนี่ย เป็นทีมที่เล่นเกมรับไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ อืมพร้อมเสียประตูนะครับ ถ้าเล่นทรงเดิมก็น่าจะเสร็จลิเวอร์พูลได้เหมือนกัน เวลาพักก็ น้อยกว่าลิเวอร์พูลด้วยหนึ่งวันนะแต่ลิเวอร์พูลเล่นที่แอนฟิลด์ด้วยบรรยากาศเสียงเชียร์เร่งเร้าแน่นอนนะครับ มองว่าลิเวอร์พูลชนะสเปอร์ได้ในเกมนี้แล้วก็เข้าชิงชนะเลิศไปเจอกับนิวคาสเซิลนะสกอร์อาจจะสัก สองศูนย์ สามหนึ่ง เอาเอา สองศูนย์ แล้วกัน อาจจะไม่เร่งในช่วงแรก นะเล่นค่อยๆเจาะตามเกมค่อยๆครองบอลแล้วบุกไปนะครับสุดท้ายเดี๋ยวประตูมันจะมาเองอ่ะนะก็เลยมองว่าลิเวอร์พูลน่าจะชนะครับเข้าชิงไปเจอนิวคาสเซิลได้นะเพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้เจอกันครับ สามนาฬิกา ดูซิว่าลิเวอร์พูลจะพลิกสถานการณ์ผ่านสเปอร์ได้หรือไม่คืนนี้เจอกันคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันสวัสดีครับ ชมสดครบทุกแมตช์ความคมชัดระดับ เอช ดี ไม่พลาดทุกการแข่งขันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ที่ True Vision Now สมัครได้แล้ววันนี้สามารถคลิกลิงก์ที่ Description แล้วสมัครได้เลย